การหย่าตามกฎหมายมีกี่วิธีบ้างสำหรับกรณีของการหย่านะครับ การหย่าเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง วิธีนะครับ วิธีแรกเนี่ยก็คือการหย่าด้วยความยินยอมนะครับ กับวิธีที่ สอง คือการหย่าด้วยคำพิพากษาของศาลนะครับสำหรับวิธีแรกนะครับก็คือการหย่าด้วยความยินยอมนะครับ การหย่าด้วยความยินยอมเนี่ยก็คือกรณีที่คู่สมรสทั้งสองฝ่ายนะครับ ตกลงปลงใจกันแล้วนะครับ ที่จะหย่าขาดจากกัน ซึ่งก็สามารถที่จะพากันไปจดทะเบียนหย่าที่อำเภอได้เลยนะครับ ส่วนวิธีที่สองนะครับก็คือการหย่าด้วยคำพิพากษาของศาลนะครับ ซึ่งการที่จะให้ศาลพิพากษาให้หย่าขาดจากกันได้เนี่ยอันนี้ก็จะต้องมีเหตุหย่าตามกฎหมายก่อนนะครับ ซึ่งเหตุหย่าตามกฎหมายเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันหลายเหตุนะครับ อย่างเช่นการที่คู่สมรสของเรานะครับ ไปอุปการะผู้อื่นนะครับ หรือคู่สมรสของเรามีชู้นะครับ หรือการที่คู่สมรสของเราเนี่ยได้ทิ้งร้างเราไปเกิน หนึ่ง ปีนะครับ หรือเรากับคู่สมรสเนี่ยได้สมัครใจที่จะแยกกันอยู่ หรือได้เลิกกันเกิน สาม ปีแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุหย่าที่สามารถใช้ในการฟ้องหย่าได้แล้วนะครับ